สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีมะระนะคะ เสร็จและเราผ่าเป็นชิ้น เราจะกินเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วเรามาขูดไส้ในกันค่ะ ว่าไส้ในเราไม่กินนะคะ ใช้ช้อนค่ะ เสร็จแล้วหั่นเลยค่ะ ชิ้นบางๆนะคะ และเราเอาเกลือใส่นะคะ ขยำเลยค่ะ ขยำให้เอาน้ำของมะระออกมานะคะ ไม่ต้องกลัวมันขาดหรือว่าอะไรนะคะ ขยำมันไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีน้ำ และเดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปทิ้งนะคะ เพราะว่าความขมของมะระคือน้ำของมะระ เราเอาน้ำมะระทิ้งมันจะขมน้อยหน่อยค่ะ โอเค และเรามาล้างน้ำสองน้ำนะคะ แล้วเราก็ไปผัดได้เลยค่ะ